มาแล้วครับโกสนทนแดดครับผมนะต้นนี้มีชื่อว่ากาเหว่าลายครับกาเหว่าลายนั้นใบจะเป็นใบยาวครับอยู่กลางแดดกลางแจ้งได้ เลยทีเดียวครับผมนะนี่แบบนี้ครับผมนะใบสวยมากครับยิ่งกระสียิ่งสวยกันเลยทีเดียวครับวันนี้เอากาเหว่าลายให้ชมครับนะเพราะเรานั้นมีให้ท่านเลือกมากมายกันเลยสำหรับกาเหว่าลายครับสามารถปลูกลงดินหรือปลูกในกระถางโชว์หน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยครับแล้ววันนี้ครับนะต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผมนะเรามีกันทั้งหมดหลายต้นกันเลยทีเดียวครับให้ไปในราคานะครับผมนะตามนี้ฮะนะโทรมาได้ครับนะหลักร้อยครับผมนะต้นนี้ก็390 บาทรวมส่งนะครับผมนะจัดไปครับผมนะกาเหว่าลายแต่ละต้นแต่ละนี้ราคาไม่เท่ากันครับนะคุณสามารถปลูกหน้าบ้านได้เลยครับนี่ลงกลางแดดจ้าได้เลยสำหรับกาเหว่าลายครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้มีให้ท่านเลือกครับนะโกสนนี่เป็นไม้ที่ทนอยู่แล้วครับแล้วนี่เราจัดทรงพุ่มใหญ่ๆให้คุณเลยทีเดียวครับผมนะในกระถาง11 นิ้วครับนี่มีใครดูก็แบบนี้กันเลยครับสำหรับกาเหว่าลายนะฮะนะและการให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยเดือนละ1 ครั้งครับผมนะแล้วก็ช่วงนี้ครับเหมาะมากในการปลูกไม้แดดครับนะสำหรับต้นนี้กาเหว่าลายครับดูฮะนะสีสันเขาเนี่ยจะงดงามกว่านี้อีกครับที่เป็นจุดๆนั้นเขาจะแดงให้คุณครับใบจะเข้มอีกนะครับผมนะเพราะนั่นคือยอดแตกใหม่ครับนะอ้าวเรามาดูต้นอื่นกันต่อนี่ตรงนี้ครับมีแสงนีออนครับผมนะแล้วก็ยี่เข่งฮะดอกเยอะๆนี่เขาเรียกยี่เข่งฮะนะยี่เข่งนี่ก็250 บาทนี่ฮะสวยแบบนี้เลยทีเดียวครับยี่เข่งฮะเอาเบอร์โทรครับ 063 697 4664 นะครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยคุณจะได้ไม้สวยๆแบบนี้แล้วนี่ก็ตีน้ำค้างครับใบตีเป็นไม้แดด 100% ครับสำหรับโกสนฮะนะนี่อ้าวสวยๆแบบนี้แล้วนี่ไอยาเรศครับนะสีเหลืองครับผมนะสวยเอาไปเลยไอยาเรศแล้วตามด้วยช้างเผือกครับต้นนี้ช้างเผือกสวยๆแบบนี้ครับ280จัดส่งฟรีครับผมนะเอาไปเลยสำหรับคลิปนี้ให้กันเลยทีเดียวเพื่อนี่ให้ดูสวยๆครับแล้วนี่ฮะเพชรอำนาจครับเพชรอำนาจเนี่ยโหฟอร์มใหญ่กันเลยทีเดียวให้ไปในราคา280จัดส่งฟรีฮะนะแล้วตามด้วยเต่าทองคำครับผมนะโอ้ใหญ่มากนะต้นนี้นะต้นใหญ่นี่850 บาทเท่านั้นครับสำหรับเต่า โทษนะเต่ารัตนชัยครับผมนะต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับอ้าวส่วนต้นนี้เท่าไหร่นายหัวให้ไป650ครับนะใครรับต้นไหนก็เอาไปได้เลยสำหรับเต่านะและพิเศษครับต้นนี้ครับผมนะใจแอนฮะใจแอนนี่ไม้แพงนะครับและสีสวยขนาดนี้ให้ไปในราคาเพียง350 บาทจัดส่งฟรีครับสำหรับใจแอนครับผมนะสีเต็มสีสวยแบบนี้ครับสำหรับใจแอน แล้วน้องสวยได้อีกครับผมนะใจแอนนี่เป็นไม้รำไรครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดี